พูดถึงเรื่องของตัวเองสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์สิครับศุกร์บ่ายๆเจาะลึกทั่วไทย
อืม
Inside Thailand เจอเข้าไปอีกหนึ่งคดี
ค่ะ
ฝ่ายโจทก์ก็คือร้อยเอกรชฏะพิสิทธบรรณกร
ค่ะ อืม
ร้อยเอกรชฏะพิสิทธบรรณกรส่งทนายไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
สนดอนเมือง
ที่สน. ดอนเมือง
อืม
กล่าวหาว่าเจาะลึกทั่วไทยกล่าวหาว่าหมาแก่แมวสาวหมิ่นประมาท
อืม
เรื่องของเรื่องต้องเท้าความกันนิดหนึ่งต่อไปนี้ด้วยความเคารพจากเจาะลึกถึงผู้กองรชฏะนะครับด้วยความเคารพจริงๆเราก็เคารพทุกคนนะครับด้วยความเคารพจริงๆนะฮะผู้กองรชฏะฮะเรานำเสนอจากคำสั่งของนายทะเบียน
ค่ะ
เอากันอย่างนี้ผู้กองไม่ต้องเท้าความกันเยอะนะผู้กองรชฏะกับพวกเข้าไปถือหุ้นบางส่วนในบริษัทสหมงคลประกันภัย
ประกันภัย
ขณะเดียวกันผู้กองรชฏะก็ได้รับมอบหมายจากผู้ถือหุ้นข้างมาก
อืม
ให้จัดทีมเข้าไปบริหารบริษัทสหมงคลประกันภัยเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อปีหกหนึ่ง
อืม
จากปีหกหนึ่งกระพริบตาทีเดียวก็ขยับมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จาก หกหนึ่งถึงหกสาม เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบ
อืม
ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไปเจอคำสั่งนายทะเบียน
คปภ
ของคปภ.
คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
ด้วยความเคารพฮะตลาดบริษัทในตลาดหุ้นก็จะมีกลต.เป็นผู้คุ้มกฎแต่ถ้าเป็นบริษัทประกันชีวิตบริษัทประกันภัยก็จะมีค
ใช่ค่ะ วงการประกันภัย คปภกำกับ
ปภ.เป็นผู้คุ้มกฎเป็นผู้คุ้มกฎ
ใช่ เหมือน regulator กำกับดูแลอืม
เป็นผู้คุ้มกฎ มีอำนาจตามกฎหมายด้วย
ใช่
ในคปภ.ก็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 เขาก็จะกำหนดให้เลขาธิการของคปภ.ทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนบริษัทประกันโดยตำแหน่ง
ค่ะ อืม
ทีนี้ทีมงานของเราเนี่ยไปเจอคำสั่งนายทะเบียนคปภ.
ค่ะ
ที่ หกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสิบสาม
ตรงนี้เองจึงเป็นที่มาของการที่เราหยิบฉวยมานำเสนอเรื่องผู้กองรชฏะถูกนายทะเบียนบริษัทประกันปลดออกจากกรรมการบริษัทสหมงคลประกันภัยด้วยสาเหตุดังต่อไปนี้ หนึ่ง สองสามสี่
อืม
ห้า เรานำเสนอตามข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้ถ้าผู้กองไม่เข้าใจผู้กองจะโกรธผู้ผู้กองจะฟ้องปิดปากฟ้องแก้เกี้ยวผู้กองจะฟ้องเพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ด้วยความเคารพอยากจะกราบเรียนว่าเรานำเสนอจากคำสั่งของนายทะเบียน
คปภ
ดังนั้นเราจะหยิบมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
ต่อไปนี้ก็คือคำสั่งนายทะเบียนคปภ.ที่ หกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องให้บริษัทสหมงคลประกันภัยจำกัด มหาชนถอดถอนกรรมการของบริษัทออกจากตำแหน่งอ่ะย่อหน้าแรกเลย
ด้วยปรากฏหลักฐานต่อนายทะเบียนว่าร้อยเอกรชฏพิสิทธบรรณกรและนายธนากรภัทรกองเกตกรรมการซึ่งมีอำนาจลงลายมือชื่อแทนบริษัทสหมงคลประกันภัยจำกัดมหาชนมีพฤติกรรมที่ส่งผลให้บริษัทมีฐานะหรือการดำเนินการอยู่ในลักษณะอันอาจเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เอาประกันภัยหรือประชาชนโดยได้มีการตกลงทำสัญญาจะขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างซึ่งมีราคาสูงกว่าราคาที่ผู้ประเมินอิสระที่บริษัทว่าจ้างประเมินมูลค่าทรัพย์สินไว้เกือบสามเท่าโดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริษัทสหมงคลประกันภัยจำกัดมหาชนและนายทะเบียนรวมทั้งได้อนุมัติการขายหลักทรัพย์ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า ห้าแสน บาทโดยไม่ได้รับการอนุมัติและเห็นชอบจากคณะกรรมการบริษัทซึ่งไม่เป็นไปตามนโยบายการลงทุนและแผนการลงทุนของบริษัท
โอเคนอกจากนี้นะครับนอกจากนี้ยังปรากฏข้อเท็จจริงว่า
อืม
ได้ร่วมกันดำเนินการจ่ายเงินทดรองจ่ายให้กับบุคคลภายนอกหลายราย <laughs> ใครที่มีประสบการณ์ในการบริหารระบบบริษัทอ่านบรรทัดนี้นี่สะดุ้งกันเป็นโดยทั่วหน้านะนอกจากนี้ยังปรากฏข้อเท็จจริงว่าได้ร่วมกันดำเนินการ จ่ายเงินทดลองจ่ายให้กับบุคคลภายนอกหลายราย และมีการบันทึกบัญชีเป็นเงินให้กู้ยืมโดยไม่มีหลักประกัน อีกทั้งยังปรากฏว่าได้ลงลายมือชื่อสั่งจ่ายเช็คเงินสดไม่ขีดข้อมและไม่ระบุชื่อผู้ถือให้กับบุคคลภายนอกหลายรายเป็นเงินจำนวนมาก และได้ลงลายมือชื่อในสัญญาบริการหลายฉบับกับผู้ให้บริการหลายรายซึ่งในการจ่ายค่าบริการตามสัญญาบริการดังกล่าวบางส่วนไม่ปรากฏหลักฐานการรับบริการ และบางส่วนปรากฏหลักฐานการรับบริการแต่อัตราค่าบริการตามสัญญาบริการไม่สมเหตุสมผลกับหลักฐานการบริการที่ได้รับ
อืมอืม
ชัดเจนนะเราเขียนตามนี้จริงๆเรานำเสนอจากคำสั่งของนายทะเบียนจริงๆ
ค่ะ
ถ้าจะโกรธก็ต้อง ก็ไม่รู้จะว่าไง